สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะวราภรณ์นะคะ รถไถมือสองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถเกี่ยวข้าวนะคะ รถแทรกเตอร์มือสองนะคะ สภาพเกรด A สามารถติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะคะ สินค้าทางร้านแต่ละคันนะคะว่าสินค้าแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะคะลูกค้ารถปีไหนนะคะ เริ่มจากคันแรกนะคะคันนี้เป็น DC เจ็ดสิบ Plus นะคะ ตู้ แอร์ค่ะบินค่ะ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทค่ะ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า สามารถต่อรองได้ทุกคันนะคะ คันต่อไปค่ะเป็น DC เจ็ดสิบ จี Pro นะคะ คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาเปิดตัวที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะจะเป็นรถแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้รถแทรกเตอร์ทางร้านมีอยู่ สี่ คันนะคะ ลูกค้าเกรด A สาม คันนะคะ แล้วก็เกรด C นะคะ หนึ่ง คันค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ คันแรกเลยเป็น บี ยี่สิบเจ็ด สำหรับลูกค้าท่านใดที่เอาไปเข้างานไร่อ้อยนะคะ ป่ายางนะลูกค้าราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ สามแสนสองหมื่น นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท สามารถต่อรองได้นะคะ โปรโมชั่นจุกๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ ใช้งานไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ ด้านหน้าผ่านพรวนนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว Special เป็นรถปีจดทะเบียนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ สามแสนสองหมื่น บาทจะได้เบมี่เดนิน่ากับผานพรวนตัวใหม่นะลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ค่ะต่อไปเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสน บาทนะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่ากับผานพรวนนะคะ ลูกค้า ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ชั่วโมงค่ะ เป็นรถปี หกหก นะคะ สามารถนะคะ วางดาวได้คันนี้ สี่แสน นะคะ ไปใช้งานได้เลยค่ะลูกค้า โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ ลูกค้า เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า จะได้อุปกรณ์ไมมี่เดนิน่านะคะ ผ่านพรวนนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเดิมทุกจุดนะคะ ไม่ได้ตกแต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสำหรับรถเกรด A ทางร้านนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ สวยมากค่ะ โซนทางนู้นจะเป็น หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะคะ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ค่ะคุณลูกค้า คันแรกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยดูรีวิวแล้วนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะลูกค้า สวยเดิมๆทุกจุดนะคะ พร้อมใช้งาน สำหรับคันนี้นะคะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี ปี ห้าเจ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่น นะคะลูกค้า สวยๆเลย สนใจแวะมาชมสินค้าทางร้านได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ค่ะตู้ แอร์ นะคะ คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะคุณลูกค้า สำหรับใครที่นะคะที่มองหาตู้แอร์อยู่นะคะ สนใจก็แวะนะคะมาชมสินค้าทางร้านได้นะคะลูกค้า รถสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานนะลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาชมสินค้าทางร้านได้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ